เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้บอกก่อนเลยว่าจะเจอกันแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวย จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพี่ๆนี่ค่ะ วันนี้ก็จัดรถมาให้อีกแล้ว นี่พี่ถามหารถกันเยอะมากพี่ๆวันนี้ นี่เลยค่ะ จัดรถเก๋งเข้าใหม่พี่ๆค่ะจัดรถเก๋งเข้าใหม่ ใครตามหารถเก๋งนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้ว ยาริสเอทีฟนะคะ ตัวสมาร์ทค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้ นานทีจะมีเข้ามาแล้วก็เวนจูรี่ด้านหลัง เข้ามาแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลย พร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ สภาพสวยปีใหม่แถมไมล์น้อย สภาพสวยปีใหม่แถมไมล์น้อยนะคะ นี่นะคะตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง พี่ๆค่ะ ตัวสมาร์ท นี่นะคะตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัวนี้เป็นเครื่องตัวสมาร์ทสีขาวพี่ๆค่ะ และตัวน้องบอกเลยไมล์แค่หนึ่งหมื่นเท่านั้นนะคะ บอกเลยสวยมาก ใครตามหาสีขาว อีโคคาร์เครื่องพันสองจัดมาให้แล้วนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ สวยเงางามมาก ราคาห้าแสน นี่วนรอบคันให้ชม วนรอบคันให้ชม กุญแจ Smart Entry สภาพสวย นี่นะคะ ด้านหลังของตัวน้องพี่ๆค่ะ จัดมาให้แล้ว กล้องมองหลังมีให้ครบเลยตัวนี้ดีไซน์สวยมาก ดีไซน์ภายในสวยมากนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ด้านในพี่ๆค่ะ ด้านใน กระจกปรับออโต้ นี่นะคะ ขอดูรายละเอียดรอบคันต้องบอกเลยว่าสวยเงางามมาก สีดำแบบสวยๆเนาะเป็นพลาสติกขึ้นรูปพี่ๆตัวนี้ก็จะหุ้มด้วยแบบ คล้ายๆกับตัวหนังแต่ไม่ใช่หนังนะพี่ๆเนาะเป็นพลาสติกขึ้นรูปเช่นเดียวกัน พวงมาลัย multifunction ไมล์แค่หนึ่งหมื่นเท่านั้นพี่ๆ หน้าจอฟังก์ชันระบบทัชสกรีนให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ นี่ยังไม่ได้แกะถุงเลยอันนี้พี่ๆค่ะ แอร์ออโต้นะคะ มีตัวแท่นชาร์จ wireless charger ให้ด้วย แล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แบบเกียร์ถูกพี่ ตัวนี้ก็จะได้รุ่นนี้ก็จะได้หน้าจอเนาะตัวนี้แล้วก็ ตัว เขาเรียกว่ากล้องบันทึกหน้านี่นะคะ หน้าจอขนาดใหญ่บานใหญ่ ๆ เลยพี่ๆนี่ด้านในนะคะ สวยงามมากพี่ๆค่ะ สวยงามมาก ใครสนใจตัวนี้บอกเลยต้องรีบจัดนะคะพี่ค่ะ ใครสนใจตัวนี้บอกเลยต้องรีบจัดนะคะ น้องเข้ามาใหม่ สวัสดีค่ะคุณแทนนะคะ นี่น็อตสวยเดิมพี่พี่ สวัสดีค่ะคุณแทน ทักทาย say hi อะโหล ทักทาย say hi อะโหลพี่พี่ๆสวัสดีค่ะ นี่เลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกันแป๊บกับเจ้ายาริสนะคะ ยาริสตัว เอที ด้วยนะคะ เป็นสไตล์เก๋ง เป็นแบบแฮชแบ็กน้องแป๊บก็มีมาให้เหมือนกันพี่ๆเป็นแบบแฮชแบ็กสวัสดีครับ สวัสดีครับนะคะสวัสดีครับอ่ะคนใต้แน่นอน คนใต้หรือเปล่า น้องแทนอยู่ใต้หรือเปล่านี่ เออ คนใต้ไหมคนใต้ไหมนะคะหวัดดีครับนะหวัดดีครับนี่น่าจะเป็นสไตล์แบบใต้ๆผู้บ่าวโทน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 ใต้เนาะ หล่อเข้มโทนใต้ taste ใต้เนาะ ไม่ใช่ taste ฝั่งกลางแน่เลยหวัดดีครับนะ หรือว่าอยู่ภาคกลางไม่แน่ใจ สวัสดีค่ะ ทักทาย say hi อะโหลกันมาได้ ทักทาย say hi อะโหลกันได้ เออทำไมย้อนแสง ทักทาย say hi อะโหลกันได้เนาะวันนี้แสงแดดแรงมากพี่ๆ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดใจให้ด้วยเนาะอะเดี๋ยวหันกันต่อเลย กล้องมืด กล้องมืด หน้าก็มืดเนาะ สภาพสวยเงางามมากพี่ๆ ตัวนี้ Yaris Ativ ค่ะ นี่ เป็นแฮชแบ็กแบบ เป็นตัวแฮชแบ็กก็มี เป็นตัวสี่ประตู เป็นสไตล์เก๋งก็มีเนาะ นี่ด้านใน ติดตั้งคาร์ซีทได้ค่ะพี่ๆ ตัวนี้พนักพิง แล้วก็ตัวนี้น้องมาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยมาให้อีกด้วย นี่เลย เบาะสวยน็อตสวยเดิมนะคะน็อตสวยเดิมพี่ๆ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ทุกบาน นี่ใครอยากได้รถตู้เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันแล้วจ้า เวนจูรี่ เวนจูรี่นะคะ รุ่น V เลยตัวท็อป สเกิร์ตสปอยเลอร์นี่พรีเซนเตอร์ของเราน้องแหม่มนะคะ เออ ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยค่ะลูกค้าจ๋า ใครสนใจตัวนี้จัดได้เลยเนาะ Venturi สามจุดศูนย์ รุ่น V ปี สิบแปด ออโต้เนาะ ออโต้พี่ๆค่ะ สภาพสวยมาก สภาพสวยมาก หรือใครอยากได้สีขาวน้องป๊อปก็มีมาให้สีขาวนี่เลยค่ะพี่ๆ อันนี้สีขาวตัวนี้สีดำเนาะ มีให้เลือก มีให้เลือก Venturi Commuter Hyundai เอช วัน นะคะ ก็มี นี่ดูคันนี้ดีกว่าพี่ๆ ตัวไฮไลท์ ตัวไฮไลท์เลยตัวนี้นะคะ ใครถามหากระบะสี่ประตู ออโต้โฟร์วิลนี่ สวัสดีค่ะ พี่ๆตัวนี้เลย Auto โฟร์ Wheel เนาะ Auto โฟร์ Wheel สภาพสวยมาก นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เดชอุดมเนาะสวัสดีค่ะ Auto โฟร์ Wheel ใครสนใจพี่ๆตัวนี้ เกียร์ออโต้เนาะเครื่องยนต์ สองจุดแปด พี่ๆค่ะกุญแจ Smart Entry บันไดข้างมีให้ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะ ล้อเดิม ล้อแม็กเดิมนะคะตัวนี้ กันชนด้านหลังมีให้พร้อมเซ็นเซอร์ และมีกล้องมองหลังมาให้ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปอีกหนึ่งรุ่นเนาะ เป็นตัว โฟร์ wheel เป็นเกียร์ออโต้และเป็นกระบะสี่ประตู ยอดนิยมนะพี่ๆเนาะตัวนี้ยอดนิยมเลย ใครที่แบบสนใจตามหากระบะครอบครัวใช้งานสี่คูณสี่ diff lock ตัวนี้เป็นออโต้โฟเนาะออโต้โฟค่ะพี่ๆ ดอกยางนี่คือแบบหนามาก ดอกยางหนาขอขนตาคนรีวิวซะอีกเนาะ นี่นะคะ สภาพสวยสวัสดีค่ะ F สอง เอฟ ซี ทั้งหลายตัวนี้ขอบยาง สิบเจ็ด ค่ะลูกค้า นี่เดี๋ยววนให้ดูรอบคันเนาะ เดี๋ยวแป๊บชมให้ดู เดี๋ยวแป๊บวนให้ดูรอบคันพี่ๆค่ะ สภาพสวยนะคะทักทายมาได้เลย ใครสนใจตัวนี้หน้าหน้าร็อกโคพี่ๆค่ะหน้าดำเงา ดำเงา กับดำแบบเราเออได้ไหม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด พี่พี่ เครื่องยนต์ สองจุดแปด เนาะ สภาพสวยมาก นี่ด้านในของน้อง ด้านในของน้องนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าค่ะ นี่น้องสวยเดิมมาก พวงมาลัย multifunction พี่พี่ค่ะพวงมาลัย multifunction ไมล์แค่หนึ่งแสนห้าพันกิโลนะพี่พี่ๆนี่ พวงมาลัย multifunction หน้าจอฟังก์ชันระบบ touch screen นี่เลย นี่เลยพี่พี่ๆตัวนี้ได้ในส่วนของตัวกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยนะคะฝ้าด้านบนสะอาดสะอ้านพี่ๆ ใครสนใจเกียร์ออโต้มี Eco Mode Power Mode Air Auto แล้วก็ได้ในส่วนของตัวปุ่มปรับ โฟร์ Wheel มาให้อีกด้วย นี่เลยค่ะพี่ๆค่ะ ใครดูไลฟ์นี้นะคะ ใครดูไลฟ์นี้สนใจคันนี้ทักหาน้องแป๊บมาเลย เดี๋ยวดูโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ ลดสูงสุด ห้าหมื่น เป็นยังไงเออ นี่นะคะพรมพรมสวยพื้นสวย สะอาดสะอ้านน็อตสวยเดิม มีช่องแอร์ด้านหลังให้ ตัวนี้มีพนักพิงวางแขน มีตะขอด้านบนให้เลย สวัสดีครับนะคะ พี่ซัมซุง เอ็ม สิบสอง เนาะ สวัสดีครับนะคะ ทักทายกันน้องแป๊บได้เลยพี่ๆ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดใจมาด้วย นี่เลยค่ะพี่ๆ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมนะคะนี่ ตู้ทึบตอนนี้ก็มีหลายคันพี่ๆตู้ทึบตอนนี้ก็มีหลายคันเข้ามาอีกแล้วเนาะใครสนใจรีบจับจองเลยพี่ ใครสนใจรีบจับจองเลย บอกเลยมาไวไปไว มาไวไปไว สภาพสวย จัดง่ายออกง่ายเนาะเรามีตั้งศูนย์ถ่วงล้อ นี่เป็นศูนย์บริการด้านหลังนะพี่เนาะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยรถสวย จัดมาให้แล้ว รถตู้ กระบะแคบ กระบะตู้ทึบนะพี่เนาะนี่ ใครอยากได้ตัวไหน Honda สาย Honda นะ Honda City Honda Accord พี่ๆ ก็มีมาให้เหมือนกัน นี่ตัวนี้เป็นรถ รถกระบะด้วย นี่จัดกระบะมาให้หัวเดี่ยว โฟร์ wheel ช่วงนี้ได้ข่าวว่าฝนตก อยากได้ โฟร์ wheel ไปสักคัน เน้น โฟร์ wheel สักคัน นี่เลยค่ะ จัดมาให้แล้วจัดมาให้แล้ว สภาพพร้อมใช้งานเนาะนี่เลยค่ะ ใครตามหาหัวเดี่ยว โฟร์ wheel พี่พี่วันนี้แป๊บจัดมาให้แล้ว สวยเดิม เพิ่มเติมคือสวยมาก ตัวนี้เลยมีทั้ง All New D-Max แล้วก็ Toyota Hilux Revo มีทั้ง All New D-Max แล้วก็ Toyota Hilux Revo พี่พี่ขา จัดมาให้แล้ว ตัวเตี้ยตัวยกสูงมีมาให้หมดค่ะ โฟร์ wheel นี่คือมีหลายคันมากพี่ๆ ตอนนี้มี Revo เข้ามาอีกหลายคัน ใครอยากได้สีเทาสีเทาดำเทาเข้ม มาได้เลย แต่งเต็ม แต่งเต็มสวยหล่อขนาดนี้พี่ๆ พร้อมเข้าไร่เข้าสวน นี่ เข้ามาชมดูก่อนได้เลยพี่ๆ เข้ามาชมดูก่อนได้เลยพี่ๆ มีให้เลือกมากมายหลายคันอยู่ พี่ๆอยากได้แบบสไตล์ไหน เข้ามาดูก่อนได้เลย Double Cab ใช่ไหมคะ Double Cab Double Cab วะ Double Cab four wheel นะคะ Auto Auto four Double Cab Auto four wheel มีมีค่ะ มีค่ะลูกค้านี่เลย สวยๆ คันนี้เลย ใครสนใจเนาะกระบะสี่ประตู four wheel Auto เกียร์ Auto four wheel สภาพสวยหรืออยากได้ส่วนของตัวรถตู้นะคะใช้งาน มีคอมพิวเตอร์พี่ๆ เครื่อง สองจุดแปด เครื่อง สามพัน ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะพี่ๆ เข้ามาดูเข้ามาชมกันก่อนได้ เข้ามาดูเข้ามาชมกันก่อนได้เลย จัดโปรโมชั่นพิเศษพิเศษเข้ามาพี่ๆ จัดโปรโมชั่นพิเศษพิเศษเข้ามาให้ สนใจแบบไหนก็รีบจัดได้เลย สนใจแบบไหนก็รีบจัดได้เลยพี่ๆ สภาพสวยปีใหม่แถมไม่น้อย สภาพสวยปีใหม่แถมไม่น้อยพี่ๆขา นี่ รถตู้ตอนนี้หน้ายาวเราเข้ามาหลายคันมาก ตอนนี้หน้ายาวเข้ามาหลายคันมาก พี่ๆอยากได้ต้องรีบจัดเลยนะคะ พี่ๆอยากได้บอกก่อนเลยรีบจัดเลยนะ สภาพสวย สภาพสวยมือเดียว ป้ายแดง นี่ค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดใจมาด้วย ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดใจมาด้วย จัดง่ายออกง่าย จัดง่ายออกง่าย อนุมัติไวพี่ๆ จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้นะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคเราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านส่งมอบรถให้ถึงที่ วันนี้วันศุกร์พี่ๆวันนี้วันศุกร์เนาะ ใครที่แบบ ก็จะวันหยุดแล้วเสาร์อาทิตย์จันทร์เสาร์อาทิตย์เอออยากจะมาชมรถ เข้ามาดูได้พี่ๆเข้ามาดูได้เลย น้องแป๊ปพาชมรถเข้าใหม่มีรุ่นไหนใหม่นะก็หลายคันอยู่พี่ตอนนี้เข้ามาใหม่ไม่ว่าจะเป็นกระบะแคป ตอนเดียวโฟร์วิวนะคะ หรือจะเป็นตัวยกสูง แล้วก็หรือจะเป็นในส่วนของตัวสายเชิงพาณิชย์นะคะตู้ทึบ ตัวนี้จัดตู้ให้ใหม่เลยความสูง สองเมตรสิบ จัดตู้ให้ใหม่เลยความสูงสองเมตรสิบทะเบียนลงเล่มมาให้ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามากดไลค์เข้ามากดแชร์เข้ามากดใจ อ่านี่เดี๋ยวพาไปชมฝั่งฝั่งช่างกันบ้างทำอะไรทำรถกันอยู่หลายคันมากพี่ๆนี่ ทำรถกันอยู่หลายๆคันมากพี่ๆนี่เลยค่ะ หรืออยากดูตัวไหน หรืออยากดูตัวไหน คอมเมนต์ทักทายมาได้เลย คอมเมนต์ทักทายมาได้ ใครสนใจทักแชทมาได้พี่ๆค่ะ ทักแชทมาได้เลย จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะตัวนี้ บอกเลยตอนเช้ามาปล่อยรถก็แบบรัวๆพี่ๆ มีลูกค้าสนใจในส่วนของตัวรถตู้เนาะหลายคันมากตอนนี้ เข้ามาทักทาย มาดูรถได้ที่ร้านพี่ๆค่ะ มาดูรถได้ที่ร้าน สภาพก็ประมาณนี้เลยสวยวิ้ม ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากนะคะ แล้วก็ตัวกระบะแล้วรถตู้แล้วเราก็ยังมีส่วนของตัวรถครอบครัวพี่ๆ รถครอบครัวเนาะสภาพสวย นี่เลยค่ะตัวนี้ ยาริสเอทีฟ ยาริสเอทีฟพี่ๆ นี่เลย เข้ามาหลายคันมาก ยาริสเอทีฟตอนนี้ Honda แบรนด์ Honda แบรนด์ Toyota ใครสนใจเป็นคันไหนพี่ๆ มาดูก่อนได้เลย ตอนนี้รถเก๋งผ่อนเริ่มต้น หกพัน เนาะ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน อ่ะอยากดูยาริสเอทีฟพี่ๆ ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ รถปีเดียว รถปีเดียว เดี๋ยวให้ดู สภาพความสวย ยาริสเอทีฟ สวยยันเงา สวยยันล้อพี่ๆ นี่เลยค่ะ ให้ดูด้านใน สวยมาก ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากค่ะ นี่ ตัวหน้าจอนะคะ ระบบทัชสกรีน เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android ได้ เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android ได้พี่ๆ นี่เลยค่ะ สภาพคือสวย พวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน สวยขนาดนี้ เซ็กซี่ขนาดไหน ไม่ต้องบรรยายรับรองว่าต้องภาวะ เออ นี่สวยมาก เกียร์ออโต้เป็นเกียร์แบบเกียร์ถุงเนาะพี่ๆอยากได้แบบราคาสุดพิเศษเนาะพี่ๆก็มีมาให้ ใครอยากได้แบบราคาสุดพิเศษนะคะ คุณภาพสวย ก็จัดมาให้นะพี่ๆเนาะ เข้ามาชมดูก่อนได้เลย มีให้เลือกมากมายหลายคันนะคะ สบายดีเอื้อยแป๊บจากสปปลาว วันนี้เรียกเอื้อย สวัสดีค่ะอ้าย ได้ไหมคะ อ้ายนี่เป็นพี่ใช่ไหมคะพี่น้อย <laughs> สวัสดีค่ะอ้ายสำบายดีบ่ เออ นี่ลองพูดดู สวัสดีค่ะอ้ายสำบายดีบ่ สวัสดีค่ะพี่น้อย วันนี้ครึ้มฝนอีกแล้ว ครึ้มฝนอีกแล้ว ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่า สวัสดีค่ะอ้ายสำบายดีบ่ ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า สวัสดีค่ะอ้าย สำบายดีบ่ ใครสนใจ เอื้อยแปลว่าพี่สาว อ้ายแปลว่าพี่ชาย โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ พูดถูกแล้วครับ โอเค ขอบคุณมากค่ะพี่น้อย นึกว่าจะจะอ่านผิดซะแล้วเนาะ พูดผิดซะแล้วนะคะ ใครสนใจเนาะตัวรถ สอบถามกันเข้ามาได้เลยพี่ๆ มีรถให้เลือกเยอะมาก แล้วแบบลูกค้าถามหากันมาเยอะนะคะ ตัวยาริสนะคะ ตัวอีโคคาร์ ราคาแบบจับต้องได้พี่ๆ อยากได้รถแบบสภาพสวยปีใหม่แบบจับต้องได้ และออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากพี่ๆ เข้ามาชมเข้ามาดูเข้ามา request กันได้ เข้ามาชมเข้ามาดูเข้ามา request กันก่อนได้เลย รถสวยเนาะ รถสวย ใครสนใจพี่ๆ ทักทายสอบถามรายละเอียดมาได้ หรือลูกค้าจะดูรุ่นไหนเพิ่มเติม เอทีฟที่ไทยมาที่ลาวเป็น วีออส ใช่นะคะพี่น้อย ใช่ใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะพี่น้อย รถสวย รถสวย ไม่น้อย ที่ไทยมี เอทีฟ มี วีออส มี อัลติส มีหนึ่งจุด มีแคมรี่ มี มีคลอส มีฟอร์จูน พี่ๆ มีทุกรถ มีทุกรถให้เนาะ มีทุกรถให้พี่ๆ นี่ สวยมาก จับจองออกรถง่ายมากๆพี่ๆ เข้ามาชมกันก่อนได้เลย หรือใครอยากได้นะคะ รุ่นอื่นๆเพิ่มเติมพี่ๆ นี่ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน ผ่อนเริ่มต้น หกพัน เราก็มีนี่ ผ่อนน้อยก็มี ตัวนี้เป็นตัวซิตี้ มี วี ออส ด้วย วี ออส อันนี้เอาติสพี่ๆ นี่เอาติสนะคะ เอาติส เครื่อง หนึ่งจุดหก รุ่น G ตัวนี้รุ่น G รุ่น G สภาพคือสวยพี่ๆ ตัวนี้ ออกห้างป้ายแดงเขารู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ แปดแสน พี่ๆ ออกห้างป้ายแดงเขาอยู่ประมาณ แปดแสน พี่ๆ อันที่ที่เรามีขายเครื่อง หนึ่งจุดหก ใช่แล้วค่ะพี่น้อยที่ไทยก็จะมี หนึ่งจุดหก แล้วก็ หนึ่งจุดแปด มี หนึ่งจุดหก แล้วก็ หนึ่งจุดแปด ค่ะพี่น้อยตัวนี้พวงมาลัย ตัวนี้ มัลติฟังก์ชันเนาะ สวยนะคะ สวย ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใหม่ แปดแสน ใช่ค่ะ แปดแสน ประมาณ แปดแสน กว่า ที่ไทยจะอยู่ประมาณ แปดแสน แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน หรือ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไม่แน่ใจเนาะ ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก รุ่น G สภาพคือยังสวยอยู่พี่ๆ ตัวนี้ใครอยากผ่อนแบบ หกพัน เออ นักศึกษาจบใหม่ น้องๆอยากได้เนาะตัวนี้ ไปวิ่งแก๊ปก็ได้นะพี่ๆเนาะ หรือจะขับขี่ใช้งานก็ได้ บอดี้น้องสวย ภายในเป็นสีเบจพี่ๆ ตัวนี้หน้าจอ หน้าจอเป็นคล้ายๆกับตัวลายไม้เนาะ ดีไซน์แบบสวย ฟังก์ชันหน้าจอก็แบบระบบคล้ายๆกับระบบทัชสกรีนพี่ๆ แสดงว่ารถเก๋งราคาเท่ากันแต่กระบะที่ลาวแพงกว่า น่าจะราคาใกล้เคียงกันนะพี่น้อย ราคาน่าจะไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะคะพี่น้อยตัวนี้ นี่ดีไซน์ ของพี่น้อยภายในเป็นสีนี้หรือเปล่าคะ ปีสิบหก ปียี่สิบก็จะคุมโทนแบบปียี่สิบแท้ก็จะแบบคุมโทนแบบตัวสีสีดำข้างในเนาะ คือสวยมาก นี่พี่ๆตัวนี้เบาะสีเบจ เบาะสีเบจพรีเมียม ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยพี่ๆ ใครสนใจประมาณนี้เลยครับ ใช่ค่ะ ของน้องแป๊บมี หนึ่งจุดแปด ด้วยนะคะ เป็นตัวไฮบริดค่ะพี่น้อย มี หนึ่งจุดแปด ด้วยเป็นตัวไฮบริดเนาะ มีตัวประหยัดน้ำมันนอกจาก Camry เราก็ยังมีในส่วนของตัว Altis นะ เป็นตัวไฮบริด นี่ใครสนใจเนาะ ตัวนี้ผ่อน หกพัน นักศึกษาจบใหม่ รายรับประมาณ หมื่นสองพัน มีประวัติเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลย มีประวัติเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ จัดง่ายออกง่าย จัดง่ายออกง่ายนะ ออกได้ทุกอาชีพเลยพี่ ใครเข้ามาแล้วเนาะ ใช้ความสวยได้เปลืองมาก พี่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 บ้าพี่บ้าน้องซ่าสวยมากงงกับโตโยต้าลาวเหมือนกันไม่เอา หนึ่งจุดแปด มาขาย ใช่แล้วค่ะพี่น้อย หนึ่งจุดแปด ของไทยนี่มีเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะคะ มีเยอะอยู่พี่น้อย เกียร์ออโต้ ตัวนี้เกียร์ออโต้เป็นขั้นบันได รถสวย รถสวยนะคะ สภาพเบาะก็โอเคพี่พี่ ดูห้องเครื่องเมื่อกี้ ลูกค้าบอกว่าอยากได้รุ่นไหนพี่คอมเมนต์ได้เลย คอมเมนต์ได้เลยอยากดูรุ่นไหน ยินดีให้คำปรึกษายินดีข้อข้อมูลรถนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลย นี่ตัวนี้พี่ๆที่ลาวรุ่นรถไม่ได้เยอะเหมือนไทยใช่ไหมคะพี่น้อย ที่ไทยแบบเยอะมาก